สมเกียรติควงธัชกรผงาดแชมป์ร่วม ปิดฉากศึกดวลความเร็ว A P Honda Virtual Race ปิดฉากการแข่งขันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับศึกรถจักรยานยนต์ทางเรียบแบบเสมือนจริง รายการ A P Honda Virtual Race ซึ่ง A P Honda ได้จัดขึ้นในช่วงกักตัวอยู่บ้านเว้นระยะห่างทางสังคม เพื่อช่วยสกัดการระบาดของไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า โดยนำนักบิดดาวรุ่งในโครงการ Race to the Dream มาจับจอยเกม controller PlayStation สี่ ลงสนามทำการแข่งขันทางออนไลน์ทั้งสิ้น สี่ สนาม ก่อนลงทำการชิงชัยในสนามสุดท้ายที่สนามริคาโด ดอโม ประเทศสเปนนั้น สถานการณ์การลุ้นแชมป์เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้น ระหว่างก้องธัชกรบัวศรีและก้องสมเกียรติจันทรา ที่ต่างฝ่ายต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มีลุ้นตำแหน่งแชมป์ประจำรายการด้วยกันทั้งคู่ โดยธัชกรนั้นมีคะแนนสะสมรวม เจ็ดสิบ คะแนนนำสมเกียรติอยู่เพียง ห้า คะแนนเท่านั้น ซึ่งหลังจากขับเคี่ยวกันครบ หก รอบสนาม เป็นสมเกียรติจันทราที่โชว์ความแข็งแกร่ง สามารถพลิกสถานการณ์ไล่แซงดาวบิดรุ่นน้องคว้าแชมป์ในสนามสุดท้ายได้สำเร็จ ส่วนทางด้านธัชกรบัวศรีซึ่งโดนไล่กดดันจนพลาดล้มช่วงท้ายเกม จบ race นี้ในอันดับที่ สอง ซึ่งเมื่อรวมคะแนนจากทั้งหมด สี่ สนาม แชมป์ประจำรายการนี้ ตกเป็นของสมเกียรติและธัชกร ซึ่งมีคะแนนสะสมเท่ากันที่ เก้าสิบ แต้ม รองแชมป์ตกเป็นของดาวรุ่งน้องใหม่ อย่างพีไนซ์กันตพัฒน์ซึ่งมี หกสิบสี่ แต้ม สำหรับศึกดวลความเร็ว A P Honda Virtual Race ในเฟสแรกนี้ นับเป็นกิจกรรมที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูง จากการตอบรับที่ดี จากแฟนมอเตอร์สปอร์ตชาวไทย โดยเฉพาะในสนามที่ สี่ มียอดผู้เข้าชมการถ่ายทอดสด Facebook Live จาก สาม แฟนเพจของ Honda ได้แก่ Facebook Fanpage Race to the Dream Facebook Fanpage รถจักรยานยนต์ Honda และ Facebook Fanpage Honda Big Bike Thailand รวมยอดผู้ชมมากกว่า หนึ่งแสน วิวเลยทีเดียว